แขกรับเชิญของเราในวันนี้ คือสาวสวยที่มากไปด้วยความสามารถ คุณจอยศิริลักษณ์ผ่องโชค เธอจะมาร่วมไขปัญหาปริศนาแห่งตัวเลขกับเราในรายการเลขมหาสมบัติ ขอเชิญพบกับคุณกเนตสารสินและคุณทงทงมกจก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่รายการเลขมหาสมบัติครับ
รายการที่ตัวเลขจะพาคุณมาหาสมบัติ
นี่ตรงๆเวลาว่างๆนี่ทำอะไรบ้างอะ
อ๋อ ไม่ทำอะไร
ทำไม
อ่ะเขาทำแล้วก็กลัวไม่ว่างอะ
ไม่ใช่เวลาว่างหรือว่าเวลาที่เราพักผ่อนเนี่ยเราจะทำอะไรบ้าง
อ๋อกิจกรรมส่วนมากแล้วก็จะเป็นร้องเพลงคาราโอเกะอย่างเงี้ยชอบมากเลยเป็นคนเสียงดีด้วย
โอ้ ชอบร้องเพลงเหรอ โอ้ยอย่างนี้นี่อัดเทปเสร็จแล้วไปร้องคาราโอเกะกับพี่ไหม
พี่ชวนหนูไปสองคนกับพี่เนี่ยนะ ดูไม่น่าไว้ใจ
อย่างนั้นพี่ก็ไม่ชวนละ พี่ชวนแขกรับเชิญเราดีกว่าเพราะว่าเขาร้องเพลงนี่โอ้โหชั้นหนึ่งเลยพบกับแขกรับเชิญเรานะครับคุณจอยศิริลักษณ์ผ่องโชคครับ
เลยค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหต้องด้านนี้เลยนะ
มา
ได้อยู่
เลย
โอ้โหนี่นะครับจากนักแสดงที่เป็นทั้งนักแสดงนักร้องด้วย
เขาเรียกว่าเป็นหญิงมากความสามารถมากนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
พอเห็นน้องจอยตัวจริงแล้วพี่เนี่ยอยากหย่าเลย
เนี่ย
พี่แป๊ะคุณกำลังจะชีกอกับดารารับเชิญใช่ไหมเนี่ยอยากหย่าอะไร
อย่าเลยฉันไม่ได้โทษใครฉันไม่ได้ว่าอะไร
โอ้ร้องได้ด้วยเหรอ
ติดตามผลงาน
แน่นอนปะโถตั้งแต่ชุดแรกสาวน้อยคาเฟ่ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้โหไอ้หนุ่มข้างถนนอันนี้
นะ จะบ้าเหรอฉันก็ติดตามเหมือนกัน
จริงอ่ะ
เพราะว่าฉันเป็นคนสวยแล้วไม่ใช่สวยธรรมดา
เอ้ย เอ้ย
สวยแบบไม่ธรรมดา
จริงอ่ะ
สวยไปหมดนะ
โอเคประทับใจมากเลยค่ะติดตาม
โอ้โห
น้องเขาเห็นว่าห่างหายจากงานละครแต่ตอนนี้งานละครมากมายแล้วใช่ไหมคะ
ผลงาน ก็ถ่ายทำไว้3เรื่องแล้วค่ะ
โอ้โห
มีพบเสน่หามัจจุรีพักร้อนแล้วก็มีใยเสน่หาอีกเรื่องหนึ่ง
ต้องเข้าใจว่าน้องจอยในงานละครเยอะจริงๆนะครับเยอะจนไม่มีเวลาดูแลอาหารการกินเนี่ยมัน
ตอนนี้เอวเนาะ
แหมใครก็จะว่างเหมือนพี่ละฮะ ยังไงในที่บ้านขายซาลาเปาหรือเปล่า แล้วแบบว่าไม่ใช่นะคือขายไม่ออกไงกินเอง
ก่อนที่แขกรับเชิญจะมีปัญหากับดิฉันคุณคะ
เชิญไปที่แท่นของดีแท็กได้สำหรับคุณเลยดีกว่าครับ นอกจากนี้นะครับเรายังมีผู้เข้าแข่งขันจากทางบ้านอีก2คนครับ
ไปพบกับพวกเขากันเลยครับ
ท่านแรกนักศึกษาหนุ่มจากรั้วนนทรีย์คุณนสิทธิ์นิ่มสกุลหรือคุณเซคันอยู่ที่ท่านของซันซิลลองแฮแข็งแรงขึ้นจากรากจดปลายไว้ผมยาวด้วยดังใจซันซิลลองแฮ ท่านที่สองสาวหน้าใสวัยเรียนเจ้าของตำแหน่งเชียร์ลีดเดอร์คุณวันวิมลกิติรนกรกุลหรือคุณนิวอยู่ที่ท่านของเครื่องสำอางคาเนโบที่สุดเพื่อความงดงามในวิธีทางของทุกชีวิต
และผู้ชมในห้องส่งนะครับอยู่บนอัฒจันทร์ของ
กาแฟเบอร์ดี้ 3 in 1
นี่กาแฟเนี่ย
Shower to Shower
เมื่อสักครู่นะครับก็คุยกับน้องจอยนะน้องจอยนี่มากด้วยความสามารถ
คำถามเราเกี่ยวกับอะไรคะ
คำถามเราเกี่ยวมามาดูนี้มาดูนี้ นี่คำถามเราเกี่ยวกับอะไรก็เป็นนี่กุ้ง
โอ้โห
กุ้ง3 กิโลนี้ มีทั้งหมดกี่ตัว เดี๋ยวเราจะเทลงในชามให้ดูคร่าวๆดูนะฮะโอ้โห
นะฮะ
มันทิ่มเหมือนกันนะครับ ทงจัดการหน่อยนะจ๊ะ
ลองมา ดูคร่าวๆด้วยสายตาเลยนะคะน้องจอยค่ะ
ล้นเลย
น้องจอยมาดูคร่าวๆก็ได้นะคะ
ปกติเคยทานกุ้งเผาไหมคะ
ชอบมากค่ะ
เพราะฉะนั้นก็หนูก็น่าจะรู้นะคะเวลาสั่งทานกิโล
วันหลังพี่ยาวทงทองไปเผาดูซิเหมือนกุ้งเผาไหม
เมื่อกี้ช่างก็คือ3 กิโลพอดีเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ นั่นแน่นั่นแน่อันนั่นแน่
โอ้โห
นี่
5 ตัวอยู่แค่เนี้ย
เริ่มใช้ความสามารถแล้วนั่นแน่นั่นแน่
จะคูณเท่าไหร่ดีเนี่ย
อันนี้ก็ไม่ทราบนะคะกลับมาคืนกลับมาคืน
เยอะมากเลย
เมื่อดูแล้วนี่น้องจอยคิดว่าแหม3 กิโลนี่จะ สักกี่ตัวนะเนี่ย
จานหนึ่งโลหนึ่งมันก็ประมาณ12 ตัว12 3 36 36 ตัว
36 ตัว และที่นี่นะครับคุณเซกเกอร์และน้องนิวนะครับต้องถ่ายว่าเลขจริงนั้นจะสูงกว่า
ต่ำกว่า
หรือว่าพอดีเป๊ะครับ
พอดี
เซคันครับ
สูงกว่าครับ
สูงกว่า
เลขจริงนั้นก็คือ
53ครับ เซคันตอบถูกครับ เชิญมากดเหรียญเลย นี่มั่นใจขนาดนั้นเป็นคนชอบกินกุ้งไหม
ก็ชอบครับจริงๆแล้วเชื่อจอยนะครับแต่ว่า ก็เชื่อตัวเองก็เลยเอากับที่จอยพูดกับตัวเองพูดเนี่ยบวกกันก็เลยคิดว่าสูงกว่า
โอ้ย
อย่าพยายามไปดึงจอยมาเกี่ยวได้ไหม
ก็
คิดด้วยตัวเองดีกว่านะ
คนน่ารักครับผมก็เลยอยากพูดถึง
เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยได้มาสะสมเหรียญและอย่าลืมนะคะว่าใครก็ตามที่สามารถสะสมเหรียญที่100ได้จะเป็นผู้ชนะในรอบนี้
นี่เราเป็นคนแรกที่จะมาเริ่มสะสมเหรียญเลยดูสิว่าจะได้เท่าไหร่นะครับถ้าพร้อมแล้วเชิญก่อนเลยครับ
10 เหรียญครับ
เหรียญเงินหรือเหรียญทองดี
เหรียญทองครับ
ผิดครับ ตอนนี้เหรียญสะสมอยู่ที่
0 เหรียญ
เดี๋ยวกลับมาพบกันครับ
แป๊บเดียวครับ